คุยลั่นสนั่นซอยแปด อุ๊ย อันนี้ก็สวย อุ๊ย อันนี้ก็ดีอ่ะ สั่งอันนี้ดีไหมนะ อืม อันนี้มีโปรหนึ่งแถมหนึ่งด้วย สั่งอันนี้เพิ่มดีกว่า
คุณน้อง สั่งอะไรมาเยอะแยะคะเนี่ย
อ้าวพี่หมีมานานแล้วเหรอคะ
มาตั้งนานแล้วจ้ะ
อันนี้ก็เป็นของที่หนูสั่งออนไลน์มาค่ะ ถ้าเราออกไปข้างนอกเนี่ยมันก็ร้อนใช่ไหมคะ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราสั่งออนไลน์มาเนี่ยมันก็เร็วแล้วก็สะดวกด้วยนะคะ
คุณน้องคุณน้องไม่กลัวเชื้อโรคที่ติดกับของเหรอคะ
อืม ไม่นี่คะ หนูก็แค่ออกไปมาแป๊บเดียวเชื้อโรคจะติดมาได้ยังไงคะพี่หมี
แล้วตอนที่คุณน้องออกไปคุณน้องได้ติดแมสสวมหน้ากากล้างมือเว้นระยะห่างหรือเปล่า
ไม่นะคะพี่หมีเชื้อโรคมันไม่ติดมาหรอก
ว้าว ค่ะคุณน้องคุณน้องออกไปได้ยังไงโดยที่ไม่ใช้แมสไม่ล้างมือไม่พกเจลแอลกอฮอล์แล้วเนี่ยได้ตั้งโต๊ะเขาหรือไม่ได้ตั้งใช่ไหมแล้วเธอเตรียมเงินไว้พอดีหรือเปล่าไม่ได้เตรียมถูกต้องไหมแล้วได้จ่ายออนไลน์หรือเปล่าไม่ได้จ่ายถูกต้องไหมเนี่ยแล้วกลับมาเนี่ยมานั่งเนี่ยล้างมือหรือยัง
อุ๊ยตายแล้วพี่หมี งั้นเดี๋ยวหนูไปล้างมือก่อนนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเลยก่อนจะไป
เอา
อันนี้ฉันขอละกันไหนๆก็มาแล้ว
พี่หมีของหนู ติดตามผลงานของพวกเราได้ที่ ฝากติดตามกันด้วยนะคะ